พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2565 เวลา 7 นาฬิกา ที่วัดมหาชัยพระอารามหลวง นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 โดยมีนางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน และประชาชนร่วมกิจกรรม โอกาสนี้นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย นายกิติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยดอกไม้ ธูปเทียนแพ ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รับศีล และนำหัวหน้าส่วนราชการถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรม จากนั้นนำผู้เข้าร่วมพิธีทุกภาคส่วนทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษา ในวันที่ 3 มิถุนายน 2565 เทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมพิธีรำเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษา 3 มิถุนายน 2565 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2565 เวลา 16 นาฬิกา ที่บริเวณหอนาฬิกา นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในกิจกรรมรำเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 โดยมีนางพรศรีตรงสิริ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา กลุ่มพลังมวลชน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม โอกาสนี้นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้นำเจ้าหน้าที่เทศบาลและชุมชนทั้ง 31 ชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมรำในครั้งนี้ ตามที่จังหวัดมหาสารคาม โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามและเทศบาลเมืองมหาสารคาม กำหนดจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษา 3 มิถุนายน 2565 เพื่อบูรณาการการดำเนินงานของทุกภาคส่วน ทางรัฐบาลและเอกชน ในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมเผยแพร่เกียรติคุณให้เป็นที่ประจักษ์ ส่งเสริม รักษา สืบสาน และเผยแพร่มรดก ศิลปินวัฒนธรรมของไทย เด็ก เยาวชน และประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความรัก ความสามัคคี และความจงรักภักดี เสริมสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ และหวงแหนในสถาบันหลักของชาติ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และยังเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ และสืบทอดวัฒนธรรมตามแนวคิด สืบสาน สร้างสรรค์ บูรณาการ การบริหารจัดการ วัฒนธรรม เป็นทุนในการสร้างคุณค่าทางสังคมและมูลค่าทางเศรษฐกิจ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม จึงได้ร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม จัดกิจกรรมรำเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 44 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีนางรำจาก 13 อำเภอของจังหวัดมหาสารคาม และนักเรียน นักศึกษา จากสถาบันการศึกษาต่างๆ กว่า 4,000 คน แต่งชุดผ้าไหมสุภาพโทนสีม่วง ร่วมกิจกรรมฟ้อนรำเฉลิมพระเกียรติ ณ บริเวณหอนาฬิกา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และความสามัคคีของชาวมหาสารคาม โดยเพลงที่ใช้รำจำนวน 3 เพลงได้แก่ เพลงเส้นทางสู่นครจำปาสี เพลงระบำจำปาสี และเพลงสารคามบ้านเฮา ล้วนเป็นเพลงที่มีความเกี่ยวเนื่อง เล่าถึงศิลปะ วัฒนธรรม บ่งบอกความเป็นมาและเอกลักษณ์ของจังหวัดมหาสารคาม
ถือว่าเป็นการเริ่มนับหนึ่งนะคะที่เราจะได้ร่วมงานกันนะคะ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะคะเราก็จะ ได้คุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะเรียนเชิญทุกท่านที่จะยืนขึ้น นะคะ
เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมพิธีวางผันพุ่มและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2565 เวลา 18 นาฬิกาที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธีวางผันพุ่มและจุดเทียนชัยถวายชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 โดยมีนางพรศรีตรงสิริเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนหน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีโอกาสนี้นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าร่วมพิธีโดยมีกิจกรรมประกอบด้วยนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวางพานพุ่มถวายธูปเทียนแพและจุดเทียนมงคลกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เทศบาลเมืองมหาสารคามฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนรุ่นที่ 11 ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมศูนย์อาเซียนโรงเรียนเทศบาลสามัคคีวิทยานายธัญสุทธิ์บริหารธนาวุฒิรองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนรุ่นที่ 11 ประจำปี 2565 โดยมีนายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงานโอกาสนี้สมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาลร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้โดยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดฝึกอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนประจำปี 2565 ขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มีความสนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเป็นการเพิ่มจำนวนอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในพื้นที่และให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆลดการสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนการพัฒนาศักยภาพและเริ่มเสริมสร้างความเข้มแข็งของกิจการอปพร.
และปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยกิจการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน พุทธศักราช 2553 โดยจัดการอบรมขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 10 มิถุนายน 2565 รวมทั้งสิ้นเวลา 5 วัน โดยนายธัญสุทธิ์บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบนโยบายแนวทางการปฏิบัติงานอปพร หลังจากนั้นวิทยากรได้อบรมให้ความรู้ในหัวข้อ หลักการป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มีการบริหารจัดการภัยพิบัติ โดยอาศัยชุมชนเป็นฐาน ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการแจ้งเตือนภัย การรายงานข่าวป้องกันและระงับอัคคีภัย เทคนิคการดับเพลิงเบื้องต้น การป้องกันและแก้ไขปัญหาวาตภัย อุทกภัย และดินโคลนถล่ม ระเบียบแถว ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาการก่อวินาศกรรม และความไม่สงบเรียบร้อย ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสารเคมี วัตถุอันตราย การช่วยเหลือและสงเคราะห์ผู้ประสบภัยทางถนน การกู้ภัยเบื้องต้น การปฐมพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย ในฐานะให้การสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย การพัฒนาศูนย์ปัญหายาเสพติด และผู้มีอิทธิพล โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า 60 คน เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมรณรงค์พัฒนาบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อทล เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ที่วัดศรีสวัสดิ์ นางพิชพัฒน์ธีรศาสตรานนท์ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์พัฒนาบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อทล โดยมีนายโกภัสสมสารองปลัดเทศบาลกล่าวรายงานตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก พุทธศักราช 2561 ขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางการรวมกลุ่มของประชาชนในท้องถิ่นที่มีจิตอาสา หรือที่เรียกว่าอทล ในการช่วยเหลืองานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกี่ยวกับการจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การป้องกันและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รณรงค์พัฒนาบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อทล และประกอบกับที่องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อทำให้ประชาชนและเยาวชนเกิดความคิดและเห็นค่า คุณค่าของสิ่งแวดล้อม รวมทั้งทำความเข้าใจในสิ่งแวดล้อม และร่วมมือทำกิจกรรม เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราไว้ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมที่ยังคงมีอยู่ ทั้งนี้เทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นองค์กรหลักในการส่งเสริม สนับสนุน และขับเคลื่อนการปฏิบัติงานอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง สร้างความตระหนักรู้ และเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการขยะมูลฝอย ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ จึงได้จัดทำกิจกรรมรณรงค์พัฒนาบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เพื่อให้การปฏิบัติงานของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เกิดประสิทธิภาพ และเกิดเครือข่ายในการดำเนินการเกี่ยวกับการบริหารจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล การป้องกันและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การปลูกต้นสุพรรณิกาหรือฝ้ายคำจำนวน 4 ต้น และปลูกต้นกระดุมทอง เพื่อคลุมดิน เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้บริเวณรอบๆโคนต้น และบริเวณวัด กิจกรรมรักษาความสะอาด เก็บขยะเศษสิ่งเหลือใช้ต่างๆ และความภาชนะที่มีน้ำขัง เพื่อทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบริเวณวัด โดยแบ่งออกเป็น 3 โซน ได้แก่โซนที่ 1 ฝั่งทิศตะวันออกบริเวณลานต้นโพ ลานจอดรถ และถนนรอบๆโบสถ์ โซนที่ 2 ฝั่งทิศเหนือ บริเวณกุฏิตลอดแนวทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังกุฏิ โซนที่ 3 ฝั่งทิศใต้ บริเวณอาคารอเนกประสงค์ ตามแนวกำแพงไปจนถึงสวนป่า โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการพัฒนาวัดศรีสวัสดิ์ ประธานชุมชน อสม มีชุมชนตักกศิลา 1 ชุมชนตักกศิลา 2 ชุมชนศรีสวัสดิ์ 1 ชุมชนศรีสวัสดิ์ 2 ชุมชนศรีสวัสดิ์ 3 และอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกอทรในชุมชน รวมทั้งกลุ่มเยาวชนจากโรงเรียนเทศบาลศรีสวัสดิ์วิทยา รวมทั้งหมดกว่า 150 คน ออกตรวจสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนเทศบาลโพสี เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอาหารและน้ำที่จำหน่ายแก่นักเรียนให้มีความสะอาด เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนเวลา 10 นาฬิกาที่โรงเรียนเทศบาลโพสี นางสาวทิวาวรรณภูแซมแสง ผู้อำนวยการส่วนบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสุขาภิบาลอาหารในโรงเรียนเทศบาลโพสี เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพอาหารและน้ำให้มีความสะอาด ปลอดภัย สามารถลดอัตราการป่วยที่เกิดจากโรคระบบทางเดินอาหาร โดยมีนายวีรศักดิ์ดอนละคร ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลโพสีและคณะครูให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม ด้วยสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้กำหนดออกตรวจเฝ้าระวังความปลอดภัยของอาหารและน้ำในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรง พร้อมทั้งสำรวจถังน้ำดื่มในโรงเรียน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้คำแนะนำเกี่ยวกับการสุขาภิบาลอาหาร ตรวจสุขาภิบาลโรงอาหารตามข้อกำหนดของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ตรวจสุขาภิบาลแผงลอยจำหน่ายอาหารด้านกายภาพ ตรวจสถานที่ปรุงประกอบอาหาร เก็บตัวอย่างอาหารเพื่อตรวจวิเคราะห์หาสารปนเปื้อนในอาหารด้านเคมี ด้วยชุดทดสอบอย่างง่ายได้แก่ บอแร็กซ์ ฟอร์มาลีน สารฟอกขาว สารกันรา และสารโพลา เก็บตัวอย่างอาหารภาชนะอุปกรณ์ มือผู้สัมผัสอาหารและน้ำ เพื่อตรวจวิเคราะห์เชื้อโคลิฟอร์ม แบคทีเรียในอาหาร ภาชนะอุปกรณ์ มือผู้สัมผัสอาหารและน้ำบริโภค โดยรอผลการตรวจสอบภายใน 24 ชั่วโมง ทั้งนี้การออกตรวจความปลอดภัยของอาหารและน้ำในโรงเรียนเทศบาลโพสีเป็นโรงเรียนสุดท้ายของโครงการ จากนั้นจะได้สรุปผลการตรวจสอบ และหาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขต่อไป พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างเทศบาลเมืองมหาสารคาม กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้น 2 นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการหรือ MOU ระหว่างเทศบาลเมืองมหาสารคาม กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีนายกอบกิจธรรมานุชิต รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตมหาสารคาม รองศาสตราจารย์ดร.ชวลิตชูกำแพง คณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมพิธีลงนามในครั้งนี้ โอกาสนี้คณะผู้บริหารเทศบาล พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติในพิธีดังกล่าว ด้วยการศึกษาเป็นกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาความรู้และทักษะได้เต็มศักยภาพ และเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปการศึกษา การจัดการศึกษาที่คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน การจัดการศึกษาให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคข้อมูลข่าวสาร การเรียนรู้ที่เน้นการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดอย่างสร้างสรรค์ เกิดทักษะการเรียนรู้ การดำเนินการดังกล่าวให้เกิดประสิทธิภาพ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยความร่วมมือทางวิชาการ กับหน่วยงานที่มีคุณภาพ บุคลากรมีความเชี่ยวชาญในประเด็นดังกล่าว เทศบาลเมืองมหาสารคามจึงได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU ระหว่างเทศบาลเมืองมหาสารคาม กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยหน่วยงานทางการศึกษา มีหน้าที่พัฒนาครูประจำการและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ การทำวิจัยเชิงปฏิบัติศึกษา และการบริหารการศึกษาที่ตอบสนองระดับประถมวัย ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษา สนับสนุนการวัดและประเมินผลโดยใช้ระบบ ICT เป็นฐาน สนับสนุนให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC ให้ความรู้ด้านการจัดการศึกษา การทำวิจัย ให้ความรู้เป็นพี่เลี้ยงด้านการกีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะ วัฒนธรรม การพัฒนาบทเรียนร่วมกัน Lesson Study ตลอดจนการเรียนรู้เพื่อให้ได้สารสนเทศ ที่จะนำไปปรับปรุงและพัฒนาการเรียนรู้ และส่งเสริมการผลิตสื่อที่ทันสมัย ส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอน และให้ความร่วมมือในการรับสมัครนักเรียน เพื่อเข้าศึกษาต่อในระบบ Portfolio ส่วนเทศบาลเมืองมหาสารคาม มีหน้าที่ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านการจัดการเรียนรู้ การทำวิจัยเชิงปฏิบัติในชั้นเรียน ให้ครูผู้สอนและนักศึกษาประสบการณ์วิชาชีพครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC พัฒนาหลักสูตร สื่อ อุปกรณ์ต่างๆ รับนักศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ และรับนักศึกษาฝึกปฏิบัติงาน ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ให้การสนับสนุนนักศึกษาที่จบการศึกษา และมีคุณสมบัติในการเข้ารับการคัดเลือกกรณีมีเหตุพิเศษ ที่ไม่ต้องแข่งขันเข้ารับราชการครูในสถานศึกษา สังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม หรือเปิดโอกาสให้สมัครเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจ ตำแหน่งผู้ช่วยครู แล้วสร้างผลงานเชิงประจักษ์ เพื่อให้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกกรณีเหตุพิเศษที่ไม่ต้องแข่งขันต่อไป เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดชุดเคลื่อนที่สำหรับทำบัตรประจำตัวประชาชน ให้ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนเวลา 10 นาฬิกาที่ถนนนครสวรรค์กองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม จัดชุดเคลื่อนที่ออกปฏิบัติงาน ร่วมกับศูนย์บริหารการทะเบียนภาค 4 สาขามหาสารคาม ออกทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ด้วยสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้รับแจ้งทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่จำนวน 3 ราย ประกอบด้วยรายแรก นายวันชัยแซ่อึ้ง อยู่บ้านเลขที่ 260 ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยเบื้องต้นได้ตรวจสอบและสอบถามข้อเท็จจริง สภาพปัญหาบุคคลดังกล่าว ที่ไม่สามารถเดินทางมาขอรับการบริการทำบัตร เนื่องจากพิการขา ประกอบกับเข้าเงื่อนไขกรณีผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ รายที่ 2 นางสาวละมุนบุญสูตร อยู่บ้านเลขที่ 1 ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยเบื้องต้นได้ตรวจสอบและสอบถามข้อเท็จจริง สภาพปัญหาบุคคลดังกล่าวที่ไม่สามารถเดินทางมาขอรับการบริการทำบัตรประจำตัวประชาชน ประกอบกับเข้าเงื่อนไขกรณีผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ รายที่ 3 นางอารามศรีรัตนศรีหา อยู่บ้านเลขที่ 23 ถนนนาควิชัย ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยเบื้องต้นได้ตรวจสอบและสอบถามข้อเท็จจริง สภาพปัญหาบุคคลดังกล่าวที่ไม่สามารถเดินทางมาขอรับบริการทำบัตร เนื่องจากพิการขา ประกอบกับเข้าเงื่อนไขกรณีผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมกับสำนักทะเบียนท้องถิ่นภาค 4 สาขาจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดชุดเคลื่อนที่สำหรับทำบัตรประจำตัวประชาชน กรณีพิเศษ ให้บุคคลในครั้งนี้ โดยการอำนวยความสะดวกในการทำบัตรประจำตัวประชาชนดังกล่าว สร้างความประทับใจให้แก่ญาติและผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากประชาชนท่านใดประสงค์ทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ผู้ป่วยติดเตียงนอกสถานที่ กรณีผู้ป่วยติดเตียง คนชรา และผู้พิการไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ สามารถติดต่อได้ที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคาม หรือกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชน โทร 043-725-573-8 ต่อ 158 ในวันและเวลาราชการ
นี้นะครับ เทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับกับสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับร่วมกับสำนักบริหารงานทะเบียนภาค 4 นะครับ สาขาจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็วันนี้ได้ออกมาทำบัตรผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ให้กับคุณวันชัยนะครับ ก็วันนี้ พ่อมีความพึงพอใจมีความประทับใจกับการที่ว่าเราได้ออกมาให้บริการด้านนี้ยังไงบ้างครับ
โอ้ ประทับใจมากๆเลยครับยอดเลยครับ เนี่ยบริการอย่างเงี้ยโอ้โห จะให้พากันไปเองนี่ก็โอ้โหลำบากยากมากๆเลยตั้งหลายปีแล้วไม่ได้ทำ
ครับ อืมนานมากเลยนะครับ
เนี่ย อย่างเงี้ยมาโปรดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยสุดยอดเลยครับพอใจมากๆครับ
ครับก็ตอนนี้ก็เป็นนโยบายของท่านนายกด้วยครับแล้วก็เป็นนโยบายของกรมการปกครองด้วยครับผมในการออกมาให้บริการอย่างนี้
อ๋อครับ อ่า อ่า
ผมคิดว่าประชาชนมีความพึงพอใจอย่างมากนะครับ
ครับพอใจมากๆครับขอบคุณมากๆเลยครับครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับผมสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองมหาสารคามครับ
ค่ะ
พร้อมกับนะครับศูนย์บริหารงานทะเบียนภาค 4นะครับสาขาจังหวัดมหาสารคามครับก็วันนี้นะครับได้ออกมาทำบัตรผู้ป่วยติดเตียงนะครับผมเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตนะครับเพื่อให้ได้ประชาชนได้เข้าถึงนะครับสวัสดิการต่างๆนะครับในการใช้บัตรซึ่งประชาชน
อืม ค่ะ ค่ะ
รายนี้ของคุณแม่นะครับผมก็บัตรหมดอายุนะครับบัตรหมดอายุเกินกำหนดมาเป็น10ปีแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราได้มาทำบัตรประจำตัวประชาชนให้นะครับในกรณีเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ คุณแม่มีความพึงพอใจอย่างไรบ้างครับผม
อ๋อดีเลยค่ะเพราะว่าเวลาไป ติดต่อทางโรงพยาบาลทางส่วนราชการต่างๆเนี่ยมันต้องใช้บัตรแล้วมันจะมีปัญหาก็บอกว่าเขาก็ต้องไปพิมพ์ไอ้ตัวเลขเอา
ครับ
ค่ะแล้วก็ทำให้มันช้าแล้วก็มันเก่ามากแล้วด้วยบัตร
ใช่ครับ
ค่ะ เก่ามาก
เห็นบัตรเดิมก็หมดอายุก็เป็น10ปีแล้วครับผมก็ตอนนี้นะครับก็บัตรประชาชนณปัจจุบันต้องเป็นแบบสมาร์ตการ์ดนะครับผมและเป็นแบบปัจจุบันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็มีความพึงพอใจนะครับ
มากเลย
ครับงั้นขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ อือฮึ